สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะเป็นระบบ ตรวจสอบประวัติคนโกงนะครับ หรือว่าพวกมิจฉาชีพนะครับ โดยที่เราอาจจะทำเป็นระบบของเราเองนะเอาไว้ใช้งานในองค์กรกับเพื่อนฝูงกับการขายของของเรานะครับเอาไว้ใช้ไว้ตรวจสอบว่าเฮ้ยคนนี้เคยมาทำอะไรแปลกๆหรือเปล่านะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะ พูดคุยกันนะครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้มาดูระบบดีกว่าครับระบบก็ใช้งานง่ายๆครับ ใช้ผ่านมือถือก็ได้ ใช้ผ่านคอมก็ได้ครับ ใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มครับ เข้ามาเนี่ย ตรงนี้ก็มีประวัติคนโกงเลยนะครับมีมิจฉาชีพ จะค้นหาจากอะไรครับ ก็เลือกจากตรงนี้ได้ ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลย นะครับ กรอกเข้าไปเนี่ยยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเดี๋ยวคราวนี้เราไปที่แอดมินครับ แอดมินก็ เราเองนี่แหละนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไป ถ้าเรากรอกรหัสผิดก็จะขึ้นคำว่ารหัสผิดพลาดนะครับ อันนี้เข้ามาได้ละต้อง เข้ามานี่ก็เป็นแดชบอร์ดครับ ไม่มีอะไรครับ ก็บอกข้อมูล ทั่วๆไป ต่อมาครับมาจัดการ ข้อมูลคนที่โกงหรือมิจฉาชีพนะครับ ก็กดเพิ่มข้อมูล ก็ใส่ข้อมูลให้เรียบร้อยครับ นี่เราก็กรอกข้อมูลให้ครบครับกรอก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 เนี่ยให้ครบแล้วแล้วก็อัปโหลดรูปหลักฐานการโกงได้5รูปครับ ก็อัปเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก โอเคมาขึ้นมาแล้วผมอัปไปแค่3รูปนะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถวิวดูข้อมูลได้ นะครับจะอัพใหม่จะอัพเก่าอะไรครับ ก็จะลบทิ้ง หรือว่าจะแก้ไขข้อมูลก็ กดเข้าไปแก้ข้อมูลได้โอเคนะครับ ก็ลบได้อะไรได้นะครับ คราวนี้เรามาดู คราวนี้เราไปมาที่หน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บเนี่ยก็จะสามารถค้นหาได้แล้วนะครับเขามีข้อมูลแล้ว เมื่อกี้ นะครับ ชื่อนาย โอนไวนายโอนไวนะครับ สมมติว่าค้นหาจากทั้งหมดเลย กดค้นหา เห็นไหมเจอ1คนแล้วนายโอนไว ใจถึง เบอร์ติดต่อธนาคารหลอกลวงเรื่องอะไร เกิดเหตุเมื่อไหร่ มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่ นี่คือรูปภาพหลักฐาน ก็กดคลิกครับเนี่ยรูปภาพหลักฐานให้นะครับ ประมาณนี้เลย ระบบก็ทำงานแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าใครสนใจ จะพูดคุยเรื่องระบบหรือทำอะไรครับ ก็แอด Line@ ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ